นะครับครูบาอาจารย์นะปฏิประสิทธิวิชาหามนะครับถ้าข้าเป็นครูบาอาจารย์เขาก็จะบามารำอยู่ตรงนี้นะครับครับก็ขออนุญาตนะครับใจแผ่น วีซีดีของที่ผมได้นำร่องเรื่องรำวงย้อนยุคนะครับ แผ่นที่หนึ่งนะครับครับพอจะ ไหว้ครูเสร็จแล้วก็มีโชว์วงอย่าน้อย หลังจากนั้นเราจะเริ่มประกวดจังหวัดศรีนวลกับจังหวัดคาลิปโซนะครับ ครับทางดีเจนะครับขอเป็นไหว้ครูก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณครับทางดีเจนะครับขอบคุณครับ
สิบนิ้วประนม ขึ้นเหนือศีรษะโลกจะขอยกมือไหว้ พระ ทางคุณพระรัตนตรัย พระพุทธพระธรรม ที่ทั้งพระสงฆ์ ลูกจะขอจำนง จดจำเอาไว้ ขอให้คณะเอื้อง ผู้แลสิบสามของเรานี้ จงอยู่สุขดี ชั่วกาลละนานเธอ สิบนิ้วประนม ขึ้นเหนือ ศีรษะโลกจะขอยกมือไหว้ พระ ทางคุณพระรัตนตรัย พระพุทธพระธรรม ที่ทั้งพระสงฆ์ ลูกจะขอจำนง จดจำเอาไว้ ขอให้คณะเอื้องผู้แล สิบสามของเรานี้ จงอยู่สุขดี ชั่วกาลละนานเธอ
ครับช่วงนี้โชว์วงนิดหน่อยนะครับ อ่าเป็นวงม้วนนะครับ อ่าเป็นวอร์มร่างกายไปก่อนนะครับคำเดียวถึงเวลาแข่งขัน จะได้ว่าประมาทตกใจเนาะ เอาเต็มที่เลยตอนนี้ผมจะประกวดไปจริงไปอ่านกำไว้เต็มที่นะครับ ครับอ่ามีลีลาต่างๆไอ้อย่างต่างๆก็เอาออกมาใช้กันเลย ครับขอบคุณครับ วันนี้สาวน้อยก็ได้รวมหมดประมาณ บอกว่าได้อายุเนาะ สาวน้อยนะครับ
ขอเชิญเทพบุตรสวงสวรรค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์และสารพัน โลกอันกว้างใหญ่ จนดลบันดาลผู้และสามจงศิวิไล โลกอันกว้างใหญ่พระพุทธพระธรรมพระศาสนา ทั้งพระสงฆ์ขอ
เอาได้เยอะแค่จะแค่
ได้ไป
แพ้กันวอร์มหน่อย
จงดลบันดาลผู้และศึกษาจงเจริญ ขอเชิญเทพบุตรสวงสวรรค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์และสารพัน โลกอันกว้างใหญ่ จงดลบันดาลผู้และสามจงศิวิไล โลกอันกว้างใหญ่พระพุทธพระธรรมพระศาสนา พระสงฆ์ขอ ได้ไป นาจงดลบันดาลผู้และศึกษาจงเจริญ จงเจริญด้วยอายุวันนะ สุขภราเพิ่มพูนวัฒนา จงเจริญพร้อมกันตุลา พร้อมกันตุลา ที่มา ในงาน ขอเชิญเทพยทุกสาร ร่วมกันสร้างความสุขและร่มเย็น ดังดวงจันทร์วันเพ็ญ ดังดวงจันทร์วันเพ็ญ ที่จากมาสุเวน สุขเป็นบูชา
ขอบคุณกองเชียร์นะ กองเชียร์วันนี้มานักหน่อย
จงเจริญด้วยอายุวัน
กองเชียร์ทั้งพี่น้องพาน
สุขภรา
ถ้าบางคนอยู่หลายเพื่อน่
เพิ มพูนวัฒนา
อยู่ใกล้ไม่ได้ได้แจกเข้า
จงเจริญพร้อมกันตุลา พร้อมชักลาท่านที่มา ในงาน
ครับพอหน้า
ขอเชิญเทพไทยทุกสถาน
อ่า
มารวมบันดาลความสุขให้ร่มเย็น เหมือนดังดวงจันทร์ไว้ เหมือนดังดวงจันทร์ไว้เป็นกิตติศักดิ์สวยเด่น สมบูชา
เจ้าก็วอร์มกันเรียบร้อยแล้วนะเจ้าก็เจิญเจิญประจำตีก่อนนะเจ้า